วันนี้มากินอาหารใต้ที่อินพระราม3ร้านนี้มีชื่อว่าครัวคุณอิ้น บรรยากาศในร้านเป็นบรรยากาศสบายๆจัดตกแต่งได้ดูดีเลยค่ะ พอเราเข้าไปนั่งสั่งอาหารปุ๊บพนักงานก็จะมาเสิร์ฟผักสดกับน้ำพริกน้ำพริกอร่อยมากๆเลย มาร้านนี้ต้องสั่งขนมจีนค่ะขนมจีนวันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูนี่ชุดเล็กนะคะแต่โอ้โหปูนี่มาเต็มๆเลยค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดผักดองถูกใจเลยค่ะ แล้วที่นี่ยังมีเมนูปลาทอดขมิ้นด้วยนะคะโอ้โหของโปรดไม่สั่งไม่ได้เลย ปลาเนี่ยก็มีให้เลือกนะวันนี้สั่งปลาแดงทอดขมิ้นค่ะ ใครชอบกินข้าวยำมาครัวคุณอิ้นเลยค่ะข้าวยำอร่อยมากเขามีให้เลือกนะคะว่าเราจะเอาข้าวกล้องหรือข้าวขาวเลือกข้าวกล้องเพื่อสุขภาพค่ะ ข้าวยำที่นี่ผักจัดเต็มแล้วน้ำบูดูที่นี่บอกเลยว่าไม่เค็มอร่อยมากๆค่ะ ถูกปากมากเลยข้าวยำจานนี้ ร้านครัวคุณอิ้นมีหลายสาขานะคะแต่ใครอยู่ย่านพระราม3หรือมาเที่ยวแถวพระราม3แนะนำเลยค่ะร้านครัวคุณอิ้น Int Intersect พระราม3ร้านตั้งอยู่ชั้น2เปิดตั้งแต่10โมง เป็นร้านที่อาหารถูกปากมากๆแล้วต้องมาอีกหลายๆครั้งเลยค่ะเพราะว่าเมนูของเขามีเยอะมากเลย แวะมาสุขกับการกินกันนะคะรับรองถูกปากถูกใจร้านครัวคุณอิ้น Int Intersect พระราม3สวัสดีค่ะ